นะ
ไม่แต่พี่ยังไม่เคยอ่านด่านฟาร์มไง
เอาดีเอาดี
เอาสักหน่อยเอาสักหน่อย
มึงพูดเปิดคลิปดิเปิดคลิปพูดเปิดคลิปดิเอาเลยครับพี่ชายไม่ผมยังไม่ลงหรอก
สวัสดีครับอยู่ในช่องสาหร่ายเกมเมอร์ทีวี channel นะครับผม
เอาแบบนี้ดี
ไอ้เจ้า channel มึงไม่เปิดคลิปยังไงโง่
<laughs>
มีใครรู้ชื่ออะไรบ้างในนี้ไหมเนี่ย
แอดของกันยังแอดของยังครับแอดของกันยังครับ
add แล้วครับ add แล้วครับ flashlight หนึ่งอันครับ
ลุยลุยครับลุยครับ
เฮ้ย
แล้วทำไมมึงถึงตั้งชื่อ
ลุยครับลุย
channel ตัวเองว่าสาหร่าย
ไม่ได้สาหร่ายพี่ผมตั้งว่าวากามิ
หรอ
yes
แล้วลงลงคลิปบ้างยังน่ะ
เพราะว่า เพราะว่าไม่ <laughs> ไม่เคยลงเลย
ทำไมไม่ลงซะหน่อยวะ
วากาเมะเกมเมอร์ทีวี channel
<laughs>
จริงๆมันจะมีชื่อนำหน้าอีกนะเรียกวากาเมะเฉยไม่ได้ต้องเรียกเทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ดวากาเมะ
ยาวไปอีก
เออเท่มากเอาชื่อนี้แหละกูตั้งเป็นชื่อนี้แหละชื่อช่องเคลียร์
ไม่ตั้งชื่อแบบว่าชื่อแนวแบบบุหรี่อะไรเงี้ยวะ
<laughs> ซิกาแรตอะนะ
ไม่ใช่ไอ้บุหรี่แดงอะไรพวกเนี้ย
ฮะ
บุหรี่แดงอ่ะบุหรี่แดงมียี่ห้อนึงอยู่
ไอ้บุหรี่ตาแมวอะนะ
อ่าตามแมวนั่นแหละ
ความหมาย
แซนด้าแซนด้าจอห์นสัน
ความหมายมันคลุมเครือ
แซนดรา
แซนดรา
แซนดราจอห์นสันถูกแล้ว
จอห์นสันเล่นงานทุกคน
Respond to everyone
Respond to everyone ยะ
อ๋อถ้าเป็นแค่แค่แค่ไม่ใช่
ปะ
everyone นี่ก็จะอ้าวถ้าเล่นงานทุกคนก็ไอเจมไปเลย
ฮะอะไรล่ะ
ถ่ายรูปผี
มีเพื่อนร่วมทีมเห็นผีมีอะไรอะ
เปิดละอืมทำไมอ๋อมาดิ
แล้วก็มีไม้กางเขนแล้วก็มีถ่ายรูปผีแค่นั้น
ไปไป ไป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 
เหมือนเดิมป่ะเหมือนเดิมป่ะเอาของไปกองไว้ก่อนป่ะ
เออ
ได้พี่
ใช่ครับเต่าด็อกแดกด็อกแดกอ่ะ
เอ้ย
เฮ้ยคือเหี้ย
คนแล้วคนแล้ว
อะไรเคยวะ
คน
อะไร
<laughs>
แล้วคนแล้ว
เฮ้ยก็วะ
มีแล้วเปล่ามีแล้วป่ะ
เฮ้ยอย่าพูดคำหยาบดีนายนายไม่นายพูดคำหยาบอ่ะเราไม่ชอบเลยโอ้โห
เฮียเฮียอะไรเฮียอะไรเฮียอะไร
ไม่ไม่เจมาเสแสร้งไงเจมเป็นคนเสแสร้งก็อย่างเงี้ยแหละ
โอ้โห
เออ
ไม่ไม่ติดเรื่องครับผมเป็นคนแบบนี้อยู่แล้ว
มึงเอาตัวตนที่แท้จริงมาพูดดิ
เอาตัวตนที่แท้จริงมาไอคนที่แบบว่าไอ
ไม่ไม่มีครับไม่มี
เออ
ไอพวก sexual harassment นะอย่าให้กูรู้นะมึงอ่ะ
อะ ฮะ
จริงจริงไอเจมจริงไอเจม
เออ มึงอ่ะชอบล้อมึงชอบล้อเจ้าอาวาสวัดหนึ่งเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เออไอเจมจริงอันนี้ไอเจมจริง
มึงนี่แม่งมารศาสนาไอ้ห่า
เออไอเจมจริงไอเจมจริง
โอ้โห โอ้โห
คนอื่น
เป็นพระสงฆ์ออกบิณฑบาต
คนอื่นเขา คนอื่นเขาแซวสาวไอ้นี่แซวพระกูงงใจไหม
เสี่ยวปะ
ไอ้แม่ก็แค่กูนั้นนะกูไปกับแม่งอ่ะกูเห็นเห็นพระเห็น
แม่งของจริง
ฮะ
พระเดินบิณฑบาตอยู่
วันไหนวันไหนกูไม่เคยไปกับมึงนะ
แม่ง แม่งอย่างนี้เลย
แม่งบอกเห็นพระแล้วกระสันไอ้เหี้ยกูตกใจเลยไอ้เหี้ยกูไม่คิดว่าจะเป็นคนอย่างนี้ไง
กูขี่รถ กูเห็นกูไอ้เจมาเห็นพระเดินบินเดินบิณฑบาตอยู่รอบ
โอ้โห เกลือนเลย เฮ้ยไปไปไปเล่นเถอะเล่นเถอะไปไปไป
กูรู้กูรู้
แค่พระ
go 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 go
กูรู้แล้วว่ากูจะเอารูปปกรูปปกคลิปนี้เป็นคลิปอะไรอะเอารูปไอ้เจมส์กับรูปพระ
กูงงอ่ะ กูงงว่ะ
ฉันในเมื่อก่อน และฉันในตอนนี้
เห็นพระเดินบิณฑบาตไม่ได้เรื่องเต่า
ไม่เอาเด้อไม่เอาเด้อไม่เอาเด้
โอเคเริ่มรีบรีบหารีบหารีบหาเวลาเดินแล้วเวลาเดินแล้วรีบหา
อ
ไม่ไฟฉายอยู่ไหนวะนี่ไงราชโป
ล่าสุดสิบสี่ล่าสุดสิบสี่ พี่อยู่ชั้นล่างอยู่นะ
แล้วมึงไป
อัพ
ได้ไงวะ เมาคีล่า
เดี๋ยวหาชั้นสองเอง หาชั้นสองเองโอ้โหแบบ <laughs> โคตรใจกล้าครับน้อง
อยู่อ่ะมึงอย่าขี้เลียนแบบว่ะ
กูกูมา กูมาเล่นเกมนี้เหมือนกูมาเล่นเกมปลูกผักอ่ะกูแบบกูงงอ่ะกูชิลมากอ่ะ
ให้กูไม่เก็บแค่นี้
ใช่ใช่ใช่ ใช่
กูเก็บ
ทำไมมันชิลทำไมมันชิลจังวะ
ใช่
ได้
ไอ้เหี้ยกูงงว่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูเพิ่งเห็นไอ้เหี้ยแก๊สปิกนิก ไม่หาวเอ้าหลังบ้านเหรอวะ
มันมีหลังบ้านด้วย นี่อ่ะเกมปลูกผักเป็นไงอ่ะมีสวนฟักทองด้วย
มีสวนฟักทองด้วย มันอาจจะยืนริมระเบียงก็ได้นะเว้ยอาจจะเป็นผีเหงาไง
เอ้ยเดี๋ยวผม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 ว่าผมว่ามาด้วยกันก็ดีนะจริงๆอ่ะ
เหมือน farmer
เอาไหนมึงบอกไม่กลัวเหมือนเกมปลูกผักไง
ไม่ผมผมไม่ได้กลัวแต่ว่าแบบมาด้วยกันก็ดีกว่าไง
ไอ้นี่หวันเนาะ
เกม ผมเหมือนอยู่เกมปลูกผักแล้วอ่ะกูอย่างชอบ
กูได้ยินเสียงอีแอดแอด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 กูกูหลอนแล้ววะพูดตรงนะ
ชอบ ชอบ เสียงอีแลนแอดแอดด้วย
จริงๆนั่นอ่ะกูกูกลัวว่ะ
ข้างล่างไม่น่ามีเหรอพี่ทักไม่
เฮ้ยแม่งมีสามชั้นว่ะ
เฮ้ย ไม่ไม่ไม่กูว่ากูว่าข้างล่างแหละเพื่อนเพราะว่าข้างบนกู
ไม่ไม่มันมีสามชั้นไงมันมีสามชั้นไง
กูหาแล้วไม่มีเลย
อยู่ชั้นสามก็ได้
ผมอยู่ ผมอยู่ห้องไอ้นั่นนะอะไรนะอะไรนะห้องใต้ถุนวะ
พี่อยู่ชั้นสาม
เนี่ยเนี่ยผมก็อยู่ใต้ถุน ยังไม่เจอเขาเรียกใต้ถุนวะพี่เขาเรียกอะไรวะ
ใต้ถุนมันต้องข้างล่างไม่ใช่เหรอวะ
เขาเรียกอะไรนะ
เขาเรียกห้องด่านฟ้าชั้นด่านฟ้าอย่างงี้ปะ
ใต้หลังคาใต้หลังคา
มันไม่อยู่เออเออห้องใต้หลังคาห้องใต้หลังคา
ไม่มีชั้นสองก็ไม่
ผม ผมอยู่ใต้ถุนเขาอะกูก็นึกว่ามันอยู่ข้างล่างตอนนี้เราต้องหา
ชั้นสองไม่รู้อะ
ชั้นหนึ่งก็ไม่มี
หนึ่งหนึ่งต้องหาคนไอ้ต้องหาผีสองต้องหาเบเกอร์ไฟนะ
แล้วใครเอา อี เอ็ม เอฟ มาไม่ไม่เอาใครไม่ถือ อี เอ็ม เอฟ มาวะ
เออ
ไม่กูไม่ได้ถือมากูถือไอ้นี่มา
ไม่ไอเจมันบอกตาที่แล้วไงว่าผมอยากถือ อี เอ็ม เอฟ กูก็เลยให้มันถือตลอดเลย
ก็หาผีมันต้องใช้อันนี้ไม่ใช่หรอ
เข็มกันก็ต้องใช้ อี เอ็ม เอฟ ก็ต้องใช้ถ้าเจอ อี เอ็ม เอฟ ห้าก็จะได้จบเกมเร็วไง
เฮ้ยห้องนี้ไม่ได้เปิด สิบสี่
กูได้ยินเสียงเหมือนน้ำไหลอีกแล้ว
กูว่าชั้นล่างว่ะสาระเลยชั้นบนกู
กูว่าหูฟังกูว่ามันเป็นที่หูฟังมึง
กูไม่มี จริงกูว่าชั้นล่าง
กูจริงก็ได้เหมือนได้ยิน
เพื่อน
มันอาจจะอยู่ตามริมระเบียงก็ได้นะ
เดี๋ยวเอาอีเว็บมาก็ได้เอาหนึ่งรอแป๊บ
เออไปเอาไปเอา อี เอ็ม เอฟ มาแล้วดูเวลาด้วยเหลือเท่าไหร่
ไม่เอาขี้เกียจเดินไปดู ป่ะ
นี่มาไอ้เครื่องติดฝาผนังอะเขาเรียกว่าอะไรนะ
อะไรเซนเซอร์เซนเซอร์
ไอ ไอ thermo scan นะไม่ใช่
เออ motion
motion
motion sensor
motion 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 sensor แปลมาด้วยไป เอ้ยอยู่นี่แล้ว
ไม่หา
อยู่นี่แล้วไง motion sensor
หาห้องให้เจอ
ไหนวะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงผ้าคีริ้วเนี่ย
ก่อนดีวะ
ผ้าคีริ้วเหรอ ทำไม ผ้าเช็ดตีเนี่ย
นี่ห้องนี้ยังไม่ได้เปิดเลยพี่
ห้องไหนวะ
เนี่ย อุ้ย มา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 หน่อยมาหน่อยมาหน่อยครับมาหน่อยครับมาหน่อยครับ
ห้องไหนวะ มึงจะกลัวอะไรอ่ะ
ไม่ได้กลัวนะไม่ได้ไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวนะไม่ได้กลัวไม่ได้กลัวครับผมไม่ได้กลัว อุ้ย
ใช่เปล่า
เนี่ยพี่ห้อง
ไม่เจอเฮ้ยมีอีกห้องนึง
นี่นี่
ซ้าย ยี่สิบห้า
เฮ้ยอยู่ไหนอะ
เฮ้ยเจอแล้ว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 
เบเกอร์วัน
ห้องไหน
ห้องนี้เหรอ
เมื่อกี้เจ็ดเมื่อกี้เจ็ดองศาหายไปไหนแล้ววะ
ห้องนี้ ห้องนี้ใช่ปะ
ห้องไหนอะ
ชัวร์พี่ตอนนี้ตอนนี้มันเท่าไหร่ตอนนี้มันเท่าไหร่
ไม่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 ตอนแรกอ่ะมันขึ้นเจ็ดเลยตอนเปิดประตูอ่ะ
ตรงนี้ป่ะพี่ตรงฝั่งนี้ปะ
เออนี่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 ตรงหน้าต่างไอ้ตรงตรงตู้เก็บของสีขาว
ไหนว่าตรงตู้นอะ
ใกล้ๆกับใกล้ๆกับโปสโปสการ์ดใกล้ๆกับโปสการ์ด
ตรงตู้นตรงตู้น
นี่เนี่ยตรงนี้เลย
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปเอาของก่อน
อาจจะเป็นผีเด็กนะเพราะ
เฮ้ยหนังสือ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 ผมวางหนังสือก่อน เผื่อแบบว่าอาจจะชอบอ่านหนังสือ อาจจะชอบเขียนหนังสืออ่ะ ไปละเจอกันเด้อ
อย่าลืมอย่าลืมนะเดินไปเดินมามองตามพื้นนะเผื่อเจอกระดูก
<laughs> ไอทีมึงกินทิ้งไว้หรือเปล่า
เอ็นทีแล้วเหรอ
เฮ้ยตรงไอ้หนูนเปลี่ยนที่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้องน้ำ อ่าอ่าเบเกอร์อยู่ตรงนี้ด้วยมันอยู่ตรงเบเกอร์เลยเหลือสามเหลือสามเหลือห้า
เอ้า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
พี่อยู่คนเดียวนะตอนนั้น
ใช่กลับมากันก่อนกลับมากันก่อน มาติดตั้งใหม่
ไปกัน
<laughs> กลับมากันก่อน
มาติด มาติดตั้งที่ใหม่มาติดตั้งที่ใหม่
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไปละหนึ่ง เอ้ยไอทีทางไหนวะกูลืม
นี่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 
อ่าจำได้ละ
ไหนอยู่ไหน
อ่ามึงเดินมึงเดินออกนี่ไปเลยเดินออกซ้าย แล้วก็ซ้าย
นี่เหรอ
แล้วก็ซ้ายไป ใช่ผีอยู่ละแวกนี้แหละ เอา
เฮ้ย
ก็เทมกันกูมันขึ้นสี่เนี่ย ตรงนี้เลยตรงผ้าผ้าผ้าไอ้ตรงไอ้เนี่ยไอ้ยูบ็อกอะ ที่มันมีสีสเปรย์เยอะๆ
ครับ นี่เอาดีกว่ามุมนี้เดี๋ยว นี่แหละมุมนี้แหละชัวร์ตาบ
ไอ้ อี เอ็ม เอฟอยู่ไหน อี เอ็มเอฟ อี เอ็ม เอฟ เอามาเช็ค อี เอ็ม เอฟ ขึ้นไหม
อืม ไม่ขึ้นพี่
เฮ้ยประตูปิดไอ้เหี้ย
ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เฮ้ยขึ้นละสอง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 
เฮ้ยมึงมันเปิดออกไปข้างนอกแล้วมั้ง
ตรงไหนวะนี่นี่แถวนี้
เนี่ยผีรับลมเปล่าผีร้อน
เฮ้ยออกมาข้างนอกยังขึ้นสองเลย
ยามเหงาเปล่า
นี่เนี่ยอยู่น่ะ
ผีเหงาเปล่า
น่าอยู่แถวน่ะ
ร้อน
อ่ายังไงต่อดีอะ
เอ้ยแล้วเอานี่มายังอ่ะหนังสืออ่ะสมุดอ่ะ
เอาเอามาวางแล้วมาวางตรงจุดที่สี่องศาเลย
เนี่ย วางซะลืมเลย
เอาก็มันอยู่ตรงนั้นอะสี่องศา อ่าคนละอันนะเดี๋ยว
อุ้ยเราด้ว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 ย
เดี๋ยวพี่เอาเอาเอาเกลือใครจะเอาเกลือไปเดี๋ยวพี่ไปเอาเอาต้าไวโอเลตกัน เฮ้ยไอไว ไอตัวไวโออยู่ไหนวะอ๋อนี่นี่
<laughs>
เจมส์ spirit box ดิ
หึอ่ะ
เออเขาเขาลองเขาเขาลองกันหมดแล้วนะสื่อวิญญาณอะ
โอเค ไอเอาอันนี้ไม่ได้ดิที่ที่นั่นน่ะดูดูเขาเรียกอะไรนะเออนั่นน่ะ นั้นงั้นก็ต้องมีคนถือ อี เอ็ม เอฟ อ่ะเอ้ยไม่ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมวางไว้ก็ได้ วางคุย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้กูเห็นแวบๆว่ะ
มันชื่ออะไรนะผีอ่ะ
ชิบหายแล้ว
<laughs> ฮัลโหลเฮ้ยผีชื่ออะไรวะ
กูจำชื่อผีไม่ได้
อ่า ผีชื่ออะไรวะ
What your name ไปถามมัน What your name
เออถามแม่งเลย Hello Hello What's your name Hello Hello my friend What's your name How old are you
เฮ้ย ไฟหน้าบ้านกระ
I'm fine thank you and you
พริบอ๋อไม่ใช่นี่ นี่มึงอย่าลืมนะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผีมาปุ๊บเราออกหน้าบ้านเลย
ไม่ผมว่าต้องเอ่อต้องหาชื่อผีปะ ไปดูชื่อผีกันปะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่ไปดูให้แป๊บนึงเอากูทิ้งอะไรวะ
ไอทีอยู่กูเพื่อน
อะอะไรกูออกมาละ
แป๊บนึงพี่ทิ้งอะไรไปไม่รู้อ่ะพี่ทิ้งอะไรไปไม่รู้หายไปเลย
เนี่ยพี่ทักอยู่ผมนี่แหละให้ทีไปดูเลย
ไม่เมื่อกี้พี่ทิ้งอะไรไปมันหายไปเลยเอาอยู่นี่อยู่นี่
อยู่ตรงพรมแล้วมาดูอีกที
นี่อยู่ตรงซอกเนี่ย ชื่ออะไรนะที
ยังออกไปยังออกไปไม่ถึงเลย
เฮ้ย
เฮ้ยมันเออ
เฮ้ยมันอยู่ตรงนี้
ผีเด็กผีเด็ก
มันอยู่ตรงนี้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 
ใช่ใช่ใช่มันจ้องหน้าผม
เมื่อกี้กูเห็นเงาไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ถือกล้องถ่ายรูปเอากล้องถ่ายรูปกูไม่มีแล้ว
ชอบมึงแล้วออกมาเลยมันเลยมา
ผีเด็กอ่ะ
กู เดี๋ยวเดี๋ยวกูลืมกล้องถ่ายรูปอ่ะเจมเจมไปเอากล้องถ่ายรูปกัน
ผีเด็ก ผีเด็ก ผีเด็กผีเด็ก
ผีชื่อแซนดราจอห์นสันแซนดรา
แซนด้าโอเค
โอเคโอเค พี่รอพี่รอพี่รอ
แซนด้าทอมสัน
จอห์นสัน
แซนด้าจอห์นสัน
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 แซนด้าท็อปสัน
หึ
ส่องกดออฟกัน
กล้องพอเปล่าวะมึงเห็นไหม
แซนดรา จอห์นสัน
ปิดไฟได้ป่ะมองมองไม่เห็นกดออฟเลย
ปิดอยู่นะ ปิดปิดแบบว่ามืดเลยอะเพื่อน
ปิดไฟฉายเลยอะปิดปิดเลยปิดให้หมดเลยอะ
ปิดปิดหมดแล้วตอนนี้ปิดหมดแล้ว
ปิดหมดแล้วมืดมืดตึ๊บเลย
ไม่ไม่เอางี้ spirit box ก่อนตอนนี้ show yourself show yourself เลยเดี๋ยวพี่รอถ่ายให้ประตูไม่ประตูตอนนี้มันปิดไม่ได้แล้วเจมประตูมัน bug
ฮัลโหล มันชื่ออะไรนะแซนดราฮัลโหลแซนดราเฮ้ยเฮ้ยพี่พี่ผีเด็กมันวิ่งมันวิ่ง
เฮ้ย
เรียกผีเรียกวิ่งอยู่วิ่งอยู่หน้ากล้องเลย
ห้าห้า
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ห้า อี เอฟ ห้า อี เอฟ ห้า อี เอฟ ห้า
ไอ้เชี่ยเมื่อกี้มันวิ่ง
แซนด้าทอมสัน
มันวิ่งอยู่กับที่อะเมื่อกี้
ไม่ใช่มันถ่ายไม่ทันเอ้ยถ่ายเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วติดอยู่มันมันอยู่ข้างๆทางเหลือง
เออ อี เอฟ ห้าแล้วก็แต่ได้แค่อย่างเดียวเองวะ
มันเขียนหนังสือปะเอาย้ายหนังสือไปไว้ตรงนู้นดิ
ไอ้ที่หัว สมองกูอะไรวะ สมองกูอะไรวะตอนนั้น
ย้ายหนังสือไว้ตรงนั้นดิ
สมองเหลือเท่าไหร่สมองเหลือเท่าไหร่
โอ้ในเกมสูตรเลยไอ้เหี้ยมันไม่มีสมอง
เอาดีๆเอาดีๆ
ฮะ
ห้าสิบเจ็ดห้าสิบเจ็ด
<laughs> ปากนอกไอ้
spirit box มีแค่ spirit box ใช่ไหม
เหี้ยนี่
เอาย้ายหนังสือไว้ตรงนั้นที่ตรงที่มัน spawn ไม่อะ
ได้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 
เดี๋ยวมันเขียน
เฮ้ยมันเขียนแล้วมันเขียนแล้วแป๊บนึง
Ghost Writing ถ่ายด้วยนะ
Ghost writing ghost writing
ตอนนี้จะเป็น Revenant เอโอนี้
แซนดราจอห์นสัน
มึงก็มึงก็พูดไม่ไม่ตอบไม่ถามกูเลย
Hello Hello Sandra Johnson Johnson Give me a sign กูกลัวว่ะกูกลัวว่ะ
ไม่ประตูมัน
ถ้าเกิด Spirit Box
ประตูมันปิดไม่ได้แล้ว
Spirit Box โอนี้
กูกลัว
Spirit Box จะเป็นโอนี้
ไม่ตอนนี้ครบแล้วนะ Spirit
ครบแล้ว
ครบแหละ
Box ใช่ไหม
ไงอ่ะพี่
เออมันยัง
มี
สปิดมามันมันตอบแล้วเหรอมันยังไม่ตอบนี่
ไม่ตอบนี่ว่ะ
ถ้าเกิด fingerprint จะเป็น Revenant
ไม่ อี เอ็ม เอฟ ห้าป่ะ
อี เอฟ ห้าแล้วก็
เออ
โค้ดถ้ามี
เขียน
แล้วก็ Ghost Writing ไง
Ghost Orb จะเป็นเ
มี Ghost Orb เหรอที
ไม่มีไม่มี
ไม่ไม่ตอนแรกมีเอา
บอกเลย
Spirit Box มีป่ะ
ไม่ไม่มันยังไม่ตอบผมเลยพี่
ไม่มี
อ๋อไม่มีใช่ไหม งั้นก็เป็น
ใช่ขาดอย่างหนึ่ง ตอนนั้น
Ghost Writing อี เอ็ม เอฟ ห้า
ตอนนี้เหลือสามตัวเหลือเชดเหลือ Revenant แล้วก็ Oni Oni มันต้อง
มึงอย่าเพิ่ง มึงอย่าเพิ่งพี่พี่ขอพี่ขอหาประตูก่อนไอพี่ขอหาตามหน้าต่างตามอะไรก่อน
Oni มันตัวอะไรวะ
มึงอะไอเหี้ยเมื่อกี้กูกำลังจะหา fingerprint อยู่
ไอ้เนี่ยเมื่อกี้ของที่โต๊ะล้มไม่สัตว์
เอ้ย Oni มันก็เล่นของเหมือนกันนะ ทีจำได้ป่ะแบบนั้นอะ
เฮ้ยเฮ้ยมันปาของ
เออ
เมื่อกี้มันปาอะไรไม่รู้ตุ้ง
ส่องส่องลายนิ้วมือดิ
หาอยู่
ตุ้งอะไรตุ้งแช่
หาอยู่หาอยู่
มันมันอยู่ที่โต๊ะเนี่ยไอ้โต๊ะที่มีล้อพี่ทักที่พี่พี่ทักไปวางหนังสือตอนแรกอะ ลองส่องที่แถวนั้นนะ
ไม่มีไม่มี
กระป๋องหนังสือมันล้มอะ
ไม่มีไม่มี
Hello Sandra Johnson Hello Sandra Johnson
ที่พี่ถ่ายอีกทีกู อยากเห็นว่ะ
Where are you เฮ้ยมันตอบเฮียมันตอบเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยตอบตอบเฮียตอบเฮียเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย ตอบแล้ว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  Spirit Box
เฮ้ยโหพี่พี่ยอมผมได้ดี
Spirit Box ไม่กูกูกำลังจะตะโกนออกไปหามันไง
โอ้ โอ้โห
ไอ้กูสตาร์ทรถกลับบ้านคนเดียวได้ป่าวะ
โอ้โห โอ้โห
สตาร์ทรถกลับบ้านคนเดียวไม่ได้เหรอวะ
โอ้
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนรอเจมส์ด้วยรอเจมส์ด้วยรอเจมส์ด้วยไอ้หนุนไอ้สัตว์รอเจมส์ด้วย
โห กูถามไม่
ถ้าเป็นชี
where are you แม่งบอกเฮียเลย
ถ้าเป็นชีวิตจริงนะไอ้เหี้ยกูทิ้งละ
เฮ้ย
กูทิ้งแล้วกูกลับบ้านคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยตอนนี้ทุกคนเฮียหมดเลยเว้ย
ครบแล้ว
ถ้าเป็น ชีวิตจริงนะกูบอกเลยกูทิ้งกลับบ้านคนเดียวแหละ
Spirit Box ไม่ไม่กูถ้าเป็นชีวิตจริงกูจะรอน้องก่อน
อู้หู
กูกลับบ้านเลย
โอนิซัง เสียงรถดังว่ะ ลองดูนะครับวัตถุอะเป่า
เฮ้ยถือว่าได้คอนเทนต์ไอ้สัตว์ถือว่าได้คอนเทนต์ไหนๆก็เจอผีแล้ว
<laughs>
Welcome back. I've got some jobs ready for you.
วู้ฮู้
ฝากเทวา
แจ๋ว แล้วเจออย่างเยอะเอ้าโอเคใครดูมาถึงนี่ก็ฝากกด
สเปอร์
Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง BMO Tag ด้วยนะฝากกดช่องของน้องผมด้วยนะน้องเจมนะเอ่อวากาเมะ Channel อะไรของมันเนี่ยโอเคเดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ให้ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะขอบคุณที่ดูจนจบครับสวัสดีครับบ๊ายบาย